สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้ารถใหม่ป้ายแดงนะคะอีซูซุอีซูซุกรุงเทพเซลส์ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Welcome Home ไอ เค เอส เมื่อลูกค้าใช้รถครบ สาม เดือน ทางศูนย์บริการขออนุญาตโทรเรียนเชิญให้ลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คสภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจ และแนะนำสิทธิประโยชน์ต่างๆ เมื่อลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะทุกๆ หก เดือน หรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน จะได้รับคูปองส่วนลด แปดร้อย บาท จำนวน ห้า ครั้ง มูลค่าถึง สี่พัน บาทค่ะ เมื่อลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะอย่างต่อเนื่อง ครบ สาม ครั้งขึ้นไป จะได้รับส่วนลดแบตเตอรี่ แปดร้อย บาท ส่วนลดยางสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย บาท และส่วนลดค่าอะไหล่สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เป็นไปตามเงื่อนไข Isuzu Excellency Club ค่ะ และยังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมาย ลูกค้าสามารถศึกษารายละเอียดได้จากคู่มือสิทธิประโยชน์ หรือผ่าน My Isuzu หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ อีซูซุกรุงเทพเซลส์ทั้ง สี่ สาขา รู้อย่างนี้แล้วลูกค้าอย่าลืมนำรถเข้าตรวจเช็คระยะตรงตามเงื่อนไขเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถโทรนัดหมายจองคิว หรือนัดหมายผ่าน ไลน์ Official ได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ อีซูซุกรุงเทพเซลส์ส่งมอบความสุขทุกเส้นทาง ขอบคุณค่ะ